ในงานเลี้ยงนะครับหลายๆ ครั้งเราก็จะมีเครื่องดื่มเย็นเอาไว้รับรองแขกและหลายๆ ครั้งก็แน่นอนเราก็มีเครื่องดื่มร้อนด้วยนะครับอย่างชาหรือกาแฟนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเครื่องดื่มที่ธรรมดาแต่คุณผู้ชมลองทำอะไรที่เข้าไปเสริมให้ดูไม่ธรรมดาสิครับวันนี้เมนูแรกที่ผมจะนำมาฝากนะครับเราจะทำน้ำตาลก้อนสวยงามที่มากับรสผลไม้อร่อยๆครับกับน้ำตาลก้อนรสเลมอนครับ ส่วนประกอบในการทำนะครับมีไม่มากเลยครับเราใช้น้ำตาลทรายนี่แหละครับใส่ลงในเครื่อง สิ่งที่จะทำให้มีรสชาติของเลมอนนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็น lemon extract ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยเขาสกัดจากเลมอนจริงๆนะครับดังนั้นเราไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอแล้วครับจะทำให้ได้กลิ่นหอมของเลมอนเนี่ย หอมจับใจเลยครับใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าก็ครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันที่เหลือก็เป็นสีนะครับผมใช้เป็นสีเลมอนสีเหลืองเลมอนนะครับหนึ่ง สอง สามหยด แล้วเราก็ปั่นให้เข้ากันครับ ใช้ได้แล้วฮะ ต้องบอกว่าน้ำตาลตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะใส่กระชาร้อนได้อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วนะฮะเราจะใส่กับโซดาก็ได้นะครับใส่ลงไปกับโซดาคนๆน้ำโซดาของเราก็จะมีกลิ่นหอมของเลมอนนะฮะที่เหลือนะครับก็แล้วแต่เลยครับเราหาพิมพ์สวยๆนะครับใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนจะได้แกะง่ายนะครับอย่างพิมพ์ที่พลใช้วันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจรูปเล็กๆนะครับน้ำตาลเขาจะออกมาลักษณะแบบว่าชื้นๆนิดๆนะครับแต่อย่าให้ชื้นไป ให้แบบเวลาเรากดแล้วมันเป็นอัดรูปได้นะครับเท่านั้นเอง อ่าตักน้ำตาลลงในตัวพิมพ์ครับ ใช้นิ้วหรือหลังช้อนกดๆนะฮะให้แน่นดีครับ สำหรับตัวน้ำตาลตัวนี้นะครับเวลาที่เราใส่ลงไปในพิมพ์เสร็จแล้วเราไม่ต้องแช่ตู้เย็นหรือใดอย่างใดเลยนะครับพักไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละครับใช้เวลานิดหนึ่งนะครับพักไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนครับ หลังจากที่เราพักไว้นะครับเขาก็จะเซตตัวดีครับเราก็เอาออกจากพิมพ์ได้เลย คนจะบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราสามารถ เปลี่ยนรสชาติหรือเปลี่ยนสีสันได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมสามารถใช้สีแดงนะฮะนิดนึงแล้วก็ใส่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นสีส้มก็ได้นะครับแล้วก็ใช้กลิ่นส้มก็ได้เหมือนกันครับเช่นเดียวกับตัวพิมพ์นะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เช่นเดียวกันแต่ก็เลือกที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไปเพราะเวลาที่เราจะใส่ในเครื่องดื่มใช่ไหมครับจะได้มีชิ้นที่กำลังพอดี ว้าวกลิ่นหอมมากทีเดียว ยับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นความพิเศษที่เราสามารถเพิ่มรสชาติและสีสันให้กับงานเลี้ยงของเราได้นะครับและนี่ก็คือน้ำตาลก้อนรสเลมอนครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอาหารเพื่องานใดหรือโอกาสใดนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายนิดเดียวครับ กดปุ่ม subscribe แล้วครับ